นี่ครับ นี่ครับ วิธีตกนะครับ โอเคครับ นะครับ ตก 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 ตกเลย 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 โอเคครับ ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาตกปลานิลนะครับ หนองน้ำอยู่นี่นะครับผม อ่างน้ำอยู่นี่นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วิธีตกปลานิลง่ายๆ ครับผม แค่เอาไก่ก็ใส่ลงไปแล้วก็ลงหนองเลยนะครับ ลงอ่างน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวปลานิลก็มากินเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราอ่อยให้นะครับ เดี๋ยววิธีเอายังไง เดี๋ยวตอนนี้กำลังตกอยู่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม พาพี่น้องมาตกปลานิลวันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม นี่ปลานิลอยู่นี่นะครับ อยู่นี่นะครับ วิธีตกง่ายๆ ครับผม วันนี้พาพี่น้องทุกท่านมาตกปลานิลนะครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เราไม่ได้เจอกันสัก 2-3 วันแล้วใช่ไหมครับ โอเค วันนี้ก็มาเจออยู่กับผมในช่องแขกกรุง เทพฯ อีกแล้วครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นี่นะครับ ตกมาได้อยู่สองสามตัวนะครับ พอกินได้นะครับ พอกินได้ครับ ตัวใหญ่ครับ ประมาณตัวประมาณ 1 โลนะครับ ครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม บรรยากาศมีลมเลยนะครับ จากธรรมดานะครับ นี่นะครับ นี่นี่นี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอเค ตัวใหญ่มากครับ เพิ่งตกได้
ปลาเขาตายเลยเหรอ
ยังไม่ตายเลย
ปลาไม่ได้อยู่ในน้ำแล้วปลาตายใช่ไหม
ใช่ใช่
ปลาตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายไงเพิ่งเอาออกมาจากบ่อนี่เพิ่งตกเมื่อกี้นี้ไงนี่ครับพี่น้องได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วโอ้โห โอ้โหหน้าตาสวยงามเลยครับ นี่ครับตกอย่างนี้นะครับนี่ครับผมโอ้โห โอ้โหตายขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค